ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไร การงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ การงานค่ะ คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ มันหมายถึงสัปดาห์หน้าคุณจะรู้สึกรักองค์กรนะคะ ใครทำงานประจำรู้สึกว่าจะต้องนะคะ มีภารกิจอะไรบางอย่าง แต่คุณทำด้วยความเต็มอกเต็มใจนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันคือปัญหาเลยนะคะ มีความรู้สึกรักในสิ่งที่ทำนะคะ กรณีค้าขายธุรกิจส่วนตัว ก็รู้สึกอินกับมันมากเลยนะคะ ทุ่มเทหัวใจแรงกายแรงใจลงไปสู้เต็มที่นะคะ ถือว่าดีค่ะ เพราะคนเรานะคะ การมีงานทำแปลว่าเรามีคุณค่า และการที่เราได้ทำในงานที่เรารัก ถือว่าเป็นความโชคดีมีบุญที่สุดแล้วนะคะ เพราะหลายๆคนค่ะ ไม่มีงานนะคะ แน่นอนไม่มีเงิน ยังไม่พอต้องไปทุกข์ทนทำงานในสิ่งที่เราไม่รักไม่ถนัดอีก แล้วยังไม่กล้าตัดสินใจก้าวออกมา อันนั้นถือว่าจมอยู่กับความทุกข์ค่ะ รีบออกมาดีกว่านะคะ แต่สัปดาห์หน้าสำหรับคนวันพฤหัสค่ะ ท่องไว้เลย มีงานมีเงินนะคะ ได้ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ มันคือโชคดีที่สุดของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งแล้วค่ะ จงตั้งอกตั้งใจนะคะ สร้างสรรค์งานให้ก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ คุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่แฮปปี้กับการงานมากๆนะคะ อาจารย์ดีใจด้วย ต่อไปนะคะ เรื่องการเงินของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ โอ้โห ช่างเป็นสัปดาห์แฮปปี้ของคนวันพฤหัสมากเลย คนวันพฤหัสคุณเห็นไหมคะ คุณได้ไพ่10เหรียญค่ะ ในเรื่องของการเงินนั้น คุณจะมีโชคนะคะ เป็นโชค บางคนได้โชคลาภจากอาหารอร่อยด้วยนะคะ มีโชคลาภจากการเงินที่ได้มาแบบฟุกๆ ดังนั้นวันที่1กรกฎาคมนี้พลาดไม่ได้ค่ะนะคะสำหรับคนวันพฤหัส ใครดูจนจบคลิปนี้หรือติดตามอาจารย์จนจบนะคะ และส่งสติกเกอร์มีคอมเมนต์ด้วย อาจารย์จะส่งเลขเด็ดลับๆนะคะ ให้กับแชทส่วนตัวค่ะ ส่งให้ทางแชทส่วนตัวนะคะ เพราะดวงของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าใครเกิดวันพฤหัสแล้วได้ดูไลฟ์สดอันนี้นะคะ แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดสติกเกอร์ให้อาจารย์ คอมเมนต์ให้อาจารย์จะส่ง เลขเด็ดค่ะ ที่มันเกี่ยวกับดวงชะตาที่ตรงกับคุณพอดีว่าคุณมีโชคด้านการเงินนะคะสำหรับคนวันพฤหัสค่ะดีใจกับคุณด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ คนวันพฤหัสนะคะ ความรักความสัมพันธ์กับคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะ เป็นไปได้การเงินสะพัดก็เลยจะเอาเงินไปเปย์คนรักคู่ครองนะคะ แต่ระมัดระวังให้ดี เปย์มากไปกระเป๋าฉีกได้นะคะก็เอาแต่พอดีพองามนะคะคนรักคู่ครองอาจจะมารบกวนนะคะยืมเงินนะกรณีรักมากแล้วคิดว่ายืมแล้วไม่ต้องคืนก็ไม่เสียดายก็ตัดสินใจให้ไปค่ะจะได้ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นแต่กรณีคิดว่าคนรักคู่ครองอันนี้ให้ไปแล้ว เราจะเดือดร้อนในภายหลังนะคะก็อาจจะให้น้อยๆค่ะหรือให้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ต่อไปแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าคนรักคู่ครองในสัปดาห์หน้าของคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินมันก็จะมากระทบกระเทือนกับคุณพอดีแต่บังเอิญคุณเป็นคนโชคดีนะคะมีเงินหมุนเวียนอยู่มันก็เลยทำให้คุณนั้นไม่ได้ลำบากใจอะไรมากนักนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณตัดสินใจให้ดีนะคะอย่าให้มีปัญหากันที่หลัง